สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลงเลขหลัก เด่นหลักสิบหน่วยบนนะครับซึ่งเดินต่อเนื่องมาประมาณ สามงวดนะ สามงวดรวดเลย ที่เนี่ยลงมาแล้วก็ บางสูตรก็ สองงวดเนี่ยลงมาเพิ่งลงมาก็เดินต่อเนื่องเลย ทั้งหมดห้าสูตรนะครับที่ลงไปก็เดินสิบหน่วยบนครบ ทั้งห้าสูตรเลย อ่าเดี๋ยว เรามาตามกันต่อวันนี้นะ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่านี่คือ งวดที่แล้ว เราดูงวดที่แล้วเดี๋ยว ของงวดที่แล้ว ล่าสุดก็ นี่เลย ออกเก้าสี่นะสองตัวบนนะ ก็สูตรที่หนึ่ง ได้สี่กับเก้า สูตรที่สองได้สี่ นะครับสูตรที่สามได้สี่ สูตรที่ห้าได้เก้านะและสูตรที่สี่ได้เก้าสูตรที่ห้าเป็นเลขสามตัวมาทั้งเก้าทั้งสี่เลย นี่ก็ นี่มันจะทำอะไรหลุดละ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าก็มาทั้งสี่ทั้งเก้าเลยออกเก้าสี่เนาะ ต่อมาคือสูตรที่หนึ่ง มาทั้งสี่ทั้งเก้าเลย กัน ต่อมาคือ นี่เลย สูตรที่สี่ ก็มาทั้งมาเลขสี่อย่างเดียวนะครับเป็นหลักหน่วย มา สูตรที่สาม สูตรที่สามเนี่ยมา สี่ นะ สูตรที่ สี่ สูตรที่สี่เนี่ย มาเก้า สามงวดเลยนะเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสิบ สามงวดเลยสิบเดินมาสี่งวดซ้อน อ่าเดี๋ยวเรา มา ดูวิธีทำงวด สักงวดหนึ่งก่อนเป็นตัวอย่างนะให้ สมาชิกที่ยังไม่เคยได้ดูนะให้ดูกันนะ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งเลย สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งหลักพันสองเออหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายสองตัวสี่ครั้งหลักหน่วยท้าย สองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองสี่ครั้งหลักหน่วยเออหลักร้อย ท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าค่าคงที่นะ สามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับเก้าได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับเก้าได้ศูนย์ หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับห้าได้สี่นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าก็ได้หนึ่งนะ สี่ห้าหกหนึ่งนะครับ ผลออกที่สามสามหกก็คือเป็นเลขสิบหน่วยบนได้เลขหกนะครับ ก็คือตัวอย่างตามนี้นะครับล่าสุดก็ได้สองสามสี่เก้าก็คือได้เก้ากับสี่นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นสูตรที่สอง สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าที่สองห้าครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหลักร้อยท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลัก สิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อย ท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองห้าครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์นะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก ได้ศูนย์สามสี่หกก็ผลออกที่ศูนย์สามหก สิบหน่วยบนก็คือสามกับหกนะครับมาสองตัว งวดล่าสุดก็ได้หนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับออกแปดเก้าสี่ได้สี่เนาะ อ่ะสูตรที่สามนะ สูตรที่สามใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยหน้าที่หลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้ง หลักสิบ ท้ายที่หนึ่งสองครั้งบวกแปดค่าคงที่ เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ ศูนย์กับสี่ได้สี่ สี่บวกแปดได้สองนะ สองบวกหนึ่งก็ได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกกับสี่ได้ศูนย์ งวดแรกก็สองสามหกศูนย์ผลออกห้าศูนย์สี่ได้ศูนย์เป็นหลักสิบนะ ไล่ลงมาเลย งวดที่สี่สิบหกคืองวดล่าสุดนะครับได้ศูนย์หนึ่งสี่แปดได้ ออกแปดเก้าสี่ได้สี่หลักหน่วยนะ มาสุดที่สี่นะ สูตรที่สี่ใช้หลักพันสามครั้งหลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยสองครั้ง เราก็หลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัว สองครั้ง หลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบท้ายที่สอง หนึ่งครั้งบวกหนึ่งค่าคงที่ ศูนย์กับศูนย์ได้ศูนย์นะศูนย์กับหกได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับสามได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สองกับหนึ่งก็ได้สาม สามกับสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับ ได้ผลลัพธ์เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่นะได้เจ็ดหนึ่งสี่เป็นเลขสามตัวนะ ผลออกห้าศูนย์สี่ได้สี่หลักหน่วย ล่าสุดก็คือได้เก้าสามหกก็คือผลออกแปดเก้าสี่ได้เก้าหลักสิบนะครับสิบหน่วยบนนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ห้ากัน สูตรที่ห้าใช้หลักสิบสามครั้ง หลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยหลักสิบหน้าที่สองสองครั้ง หลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้งแล้วก็หลักร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายที่สองสองครั้งบวกเก้าค่าคงที่ เจ็ดบวกสี่ได้กับหนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับสองเป็นเก้า เก้ากับแปดเป็นเจ็ด เจ็ดกับสองเป็นเก้า เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับแปดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด ผลลัพธ์แปดบวกกับหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกับห้าได้สี่ได้แปดเก้าสี่นะครับผลออกห้าศูนย์สี่ได้สี่หลักหน่วย งวดล่าสุดนี่แหละ ก็คือได้สามสี่เก้านะ ก็คือได้สี่กับเก้าหลักสิบหน่วยนะครับ ต่อมาก็เรามาดูงวดที่จะถึงกันเลย บวกกันเลยนะ หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดกับเก้าได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับห้าได้สี่นะ ได้สี่ เรามาดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดกับเก้าได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์เอ้ย เจ็ดเก้าได้หกกับศูนย์ได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับห้าได้สี่ถูกต้องนะ ได้สี่นะครับ สูตรที่หนึ่งผลลัพธ์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง เป็น สูตรที่หนึ่งก็สี่ตัวนะ สี่หนึ่ง ต่อมาก็สูตรที่สอง สูตรที่สองก็คือใช้หลักแสน เอ่อ หลักแสนอันนี้บอกไปแล้วนะ เห็นเลขที่บนมากหนึ่งครั้งก็เขียนไว้ข้างบนแล้วนะ แปดกับแปดได้หก หกกับห้าได้หนึ่งนะ หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับห้าได้สอง สองกับ ยังไม่เขียนเลย ศูนย์ เอาใหม่ เอาใหม่ แปดกับแปดได้หก หกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับห้าได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง สองบวกสี่ได้หก อีกรอบนะ ได้หกนะเมื่อกี้ แปดกับแปดได้หก หกห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับห้าได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง สองกับสี่ได้หกนะ ได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง ได้หกเก้าศูนย์สอง ต่อมาเลย สูตรที่สามนะครับสามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์ ห้าบวกเก้าได้สี่สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้า อีกรอบสามกับแปดได้หนึ่งหนึ่งกับเก้าได้ศูนย์ ห้ากับเก้าได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับแปดได้ห้านะ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกกับสามได้เก้า เก้ากับสี่ได้สามนะ ห้าหกเก้าสามนะครับ ต่อมาสูตรที่สี่นะสี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดแปดกับห้าได้สามสามกับแปดได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับเก้าได้หนึ่งหนึ่งกับห้าได้หกหกกับศูนย์ได้หกหกกับเจ็ดได้สามสามกับแปดได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับอีกรอบหนึ่งนะเสร็จแปดเมื่อกี้ สี่กับหกก็คือศูนย์แปดกับห้าเป็นสามสามกับแปดเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับเก้าได้หนึ่งหนึ่งกับห้าได้หกหกกับศูนย์ได้หกหกกับเจ็ดได้สามสามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับห้าได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับ ต่อ แปดบวกสี่ได้สอง สองบวกสามได้ห้า ต่อมานะครับสูตรที่ห้าสูตรที่ห้า เจ็ดบวกเก้าได้หกหกบวกศูนย์ได้หกหกบวกหกได้สองสองบวกศูนย์ได้สองสองบวกหนึ่งได้สามสามกับแปดได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามกับเก้าได้สองนะได้สองอีกรอบเจ็ดกับเก้าได้หกหกกับศูนย์ได้หกหกกับหกได้สองสองกับศูนย์ได้สองสองกับหนึ่งได้สาม สามกับแปดได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามบวกเก้าได้สองได้สองถูกต้องนะ สองบวกหนึ่งได้สามสามบวกห้าได้แปดนะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ เด่นสิบหน่วยบนก็ตามนี้เลยนะ นะครับ อ่าโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ